หัวโขนเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญสำหรับช่างที่ทำหัวโขนเนี่ยที่สำคัญก็คือ ผู้ที่ทำหัวโขนที่จะทำให้ได้ดีนั้นนะต้องมีความรู้องค์ประกอบ3ประการนะอันที่หนึ่งเนี่ยอย่างที่โบราณบอกว่าเขียนเป็นครูต้องมีพื้นฐานเรื่องการเขียนเขียนภาพจิตรกรรมเขียนลวดลายได้ อันที่สองก็คือต้องเป็นช่างปั้น ต้องปั้นได้นะเพราะว่าหัวโขนนั้นจะต้องมีรายละเอียดของใบหน้าทั้งลวดลายต่างๆอันที่สามก็คือต้องเป็นช่างที่สามารถแกะแม่พิมพ์ แกะแม่พิมพ์ก็คือแม่พิมพ์ลวดลาย นะตัวลวดลายนั้นนะแกะด้วยหินสบู่นะครับแกะเพื่อจะเป็นในตัวบล็อกเพื่อจะเอามากดลวดลายดังนั้นอันนี้คือคุณสมบัติของช่างทำหัวโขนต้องเป็นทั้งสามประการ อันนี้ขั้นตอนทำหัวโขนเนี่ยเริ่มต้นที่สำคัญก็คือเราต้องมีหุ่นหัวโขน หุ่นหัวโขนในสมัยโบราณเนี่ยจะทำด้วยดินเหนียวนะปั้นเสร็จก็เอาไปเผา นะเพื่อความแข็งแรงความคงทนแต่ปัจจุบันนี้หุ่นหัวโขนนั้นช่างรุ่นใหม่ก็จะใช้หุ่นพลาสเตอร์นะครับปั้นเป็นหุ่น เริ่มต้นเมื่อเรามีหุ่นหัวโขนแล้วเนี่ยเราต้องปิดด้วยกระดาษโครงสร้างของหัวโขนทั้งหมดเนี่ยใช้กระดาษสา ใช้กระดาษเพื่ออะไรเพื่อให้มันมีน้ำหนักเบาเพราะว่าวัตถุประสงค์ของการทำหัวโขนเนี่ยเขาทำไปเพื่อจะใช้ใส่แสดงนะดังนั้นถ้ามันหนัก เขาจะใส่แสดงลำบากดังนั้นมันจะต้องใช้กระดาษเพื่อจะให้มีน้ำหนักเบา กระดาษที่ใช้อันนี้ตัวอย่างนะครับ กระดาษที่ใช้เรียกว่ากระดาษสา กระดาษสานั้นได้จากต้นตอสา ต้นตอชนิดหนึ่งนะเอามาทุบแล้วก็เอามานึ่งให้มันนิ่มแล้วก็ใช้ ค้อนไม้นะทุบจนละเอียดละเอียดเสร็จแล้วก็เขาก็เอาไปกระจายอยู่ในน้ำไปใช้ตะแกรง แบบตะแกรงลวด ช้อนขึ้นมานะครับเกลี่ยให้ไอ้ตัวเยื่อกระดาษเนี่ยให้มันเต็มตะแกรงแล้วก็เอาไปผึ่งแดด เมื่อแห้งแล้วเนี่ยก็สามารถจะลอกออกมาได้เป็นกระดาษเป็นวิธีทำกระดาษอย่างโบราณ โบราณเองเนี่ยก็จะใช้ข่อยใช้เปลือกของต้นข่อยแต่ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่จะใช้เปลือกของต้นพอสานะครับเนี่ยใช้ตัวไอ้ตัวกระดาษสาเนี่ยปิด ไปบนหุ่นปูน ปิดหลายชั้นนะครับปิดประมาณ16ชั้น เพื่อจะให้เกิดความแข็งแรงขึ้น อันนี้ไอ้ตัวกาวแป้งเปียกเขาใช้แป้งเปียกนะไม่ใช่กาวลาเทกแป้งเปียกที่ใช้อย่างโบราณก็จะใช้แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเจ้าเอามากวน แล้วเพื่อจะให้กระดาษนั้นมีความคงทนยิ่งขึ้น ก็จะใส่สารเคมีตัวหนึ่งซึ่งโบราณเรียกว่าชิงสี หรือว่าปัจจุบันนี้ก็เรียกจุลสีนะครับมันเป็น copper ชนิดหนึ่งสีมันจะเป็นสีเขียวๆมีเป็นผลึกคล้ายกับสารส้มเอามาบดให้ละเอียดแล้วแล้วผสมลงไปในแป้งเปียกมันจะช่วยให้หนึ่งป้องกันแมลงที่จะมากัดกินกระดาษ อีกอย่างก็คือช่วยทำให้กระดาษนั้นแข็งแรงขึ้น เราก็จะได้หุ่นหัวโขนขึ้นมา ตามมาดังนี้ฮะคือวางสลับไปสลับมา จะได้หุ่นหัวโขน วิธีที่จะเอาไอ้หุ่นกระดาษหัวโขนเนี่ยออกมาจากฝุ่นปูนเนี่ย เขาจะใช้วิธีเอาเมื่อเราทิ้งจนกระทั่งหุ่นกระดาษแห้งแล้วเนี่ยนะครับก็จะใช้มีดคมๆเนี่ยผ่าหุ่นโดยกรีดทางด้านหลังกรีดถึงท้ายทอยนะครับกรีดตั้งแต่ท้ายทอยจนกระทั่งถึง ข้างล่างเนี่ยให้กระดาษขาดแล้วก็แกะ ออกเสร็จก็ต้องเอามาเย็บอีกทีนึงฮะเย็บด้วยด้ายก็ได้หรือว่าใช้ลวดเส้นเล็กๆนะฮะเย็บนะครับ พอเย็บเสร็จแล้ว ก็ต้องมาปั้นหน้าให้มันเป็นให้หน้ามันชัดเจนเราจะเห็นได้ว่าหุ่นหัวโขนในหน้าตาก็ยังไม่คมชัดหรอกเราต้องมาปั้นอีกครั้งหนึ่ง พอการปั้นในสมัยเนี่ยโบราณเนี่ยเขาจะใช้รัก รักคือยางไม้ชนิดหนึ่งนะครับเอามาผสมกับผงสมุดใบตองแห้ง ใบตองแห้งเอามาเผาไฟมันก็จะให้เป็นถ่านละเอียดแล้วก็ผสมกับรักเอามาปั้นแต่ปัจจุบันนั้นวิธีใช้รักเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งยากรักหายากราคาแพงเราจึงมาปรับเอาใช้ผงไม้ที่ได้มาจากไอการขัดกระดาษทรายบนไม้เนี่ยนะฮะตามโรงงานเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยเราจะได้ผงไม้ละเอียดเอามาร่อนแล้วก็ผสมกับไอ้กาวแป้งเปียก เนี่ยแป้งเนี่ยแป้งลักษณะของแป้งเปียกเนี่ยครับคือแป้งข้าวเจ้าแล้วก็อันนี้คือแป้งเปียกที่ผสมด้วยผงชินสีแล้วนะครับมันได้สีเขียวๆแบบนี้ เนี่ยเอามาผสมกับไอ้ตัว ผงไม้เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาปั้นใบหน้าได้ เวลามันแห้งแล้วมันก็จะมีน้ำหนักเบามันจะไม่หนักเหมือนกับเราจะใช้วัสดุ เราต้องคำนึงว่าท่านนำหัวโขนต้องคำนึงว่าขอให้หัวโขนนั้นนะมีน้ำหนักไม่มากนะครับเพราะว่าเราก็เอาไปใช้ใส่แสดงใช่ไหมครับ เมื่อปั้นหน้าตาเรียบร้อยแล้วต่อไปก็คือขั้นตอนคือประดับลวดลาย ประดับลวดลายโดยใช้โบราณนั้นใช้ยางรัก นะครับเอามาเคี่ยวกับผงใบตองแห้ง น้ำมันยางตงแดง แล้วก็มาเคี่ยวเข้าในกระทั่งมันเหนียวแล้วก็เอามาใช้กดในแม่พิมพ์นะครับ อันนี้คือใบตองแห้งนะครับแล้วก็มีผงเมื่อเผาแล้วจะได้เป็นผงส้มดำๆอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นพวกส่วนผสมที่จะเอามาทำเป็นไอตัวลวดลายได้ อันนี้ตัวแม่พิมพ์ ที่บอกว่าช่างทำหัวโขนต้องมีความสามารถในการแกะแม่พิมพ์ได้ อันนี้เรียกว่าหินสบู่ หินเราเรียกหินสบู่เพราะว่าลักษณะมันเหมือนหินแต่จริงๆหินสบู่ไม่ใช่หินเป็นแร่ชนิดหนึ่ง เป็นแร่ชนิดหนึ่ง ในประเทศไทยนั้นมีอยู่ที่เดียวคือจังหวัดนครนายก บริเวณที่มีหินสบู่เนี่ยอยู่ที่มันเป็น โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าปัจจุบันเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้เขาสงวนไม่ให้คนเข้าไปขุด สมัยก่อนเนี่ยช่างเนี่ยก็จะไปได้จากเขาชะโงกที่โรงเรียนในร้อยเนี่ยถ้าหินพวกนี้นะแร่พวกนี้มันไม่ได้อยู่บนภูเขา มันอยู่ในท้องนา เขาจะขุดมาจากในดินมันอยู่ในดินนะครับออกมาก็จะได้เป็นก้อนๆแล้วเขาก็จะเอามาตัดให้เป็นแผ่นๆ ถ้าเราดูมองด้วยสายตาเนี่ยเราก็จะคิดว่ามันเป็นหินอ่อน แต่หินสบู่นี้มีความละเอียดแล้วนิ่มกว่าหินอ่อนจึงใช้เครื่องมือเนี่ยแกะได้ คุณสมบัติของในหินสบู่นี้จะต่างจากหินอ่อนตรงที่ว่ากรดกัดไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่หิน แต่ถ้าเป็นหินอ่อนเนี่ยที่เขาเอามาทำเนี่ยเขาสามารถใช้กรดกัดด้วยกรดได้แต่ไอ้พวกที่กรดกัดไม่ลงอ่ะต้องใช้วิธีแกะอย่างเดียว อันนั้นก็คือเครื่องมือที่ใช้แกะหินสบู่ก็เป็นพวกเหล็กกล้านะครับมันจะใช้เหล็กที่ส่วนใหญ่นะที่ผมใช้อยู่ก็คือเหล็กที่ทำจากตะไบ เอาเหล็กตะไบเนี่ยเอามารับให้คม แล้วก็มา เนี่ยแกะเสร็จแล้วก็เอาส่วนผสมของลักเนี่ยนะครับเอามาโปะลงไปในแม่พิมพ์ ปัจจุบันนี้ลักมันค่อนข้างหายากในเราที่ผมสอนอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้เด็กเขาก็จะใช้พวกดินนะที่มันมีที่เรียกดินไทยดินญี่ปุ่นนี่แหละครับมาใช้แทนได้ใช้แทนลักได้ ในช้างอันนี้นี่เป็นวิธีทำลักอย่างโบราณนะฮะที่ทำเอาไว้ มันจะเป็นสีดำๆเอามาทำลวดลายก็ได้เอามาใช้ปั้นหน้าก็ได้ เมื่อเวลาเราใช้แล้วเนี่ยไม่ว่าใช้วัสดุเก่าหรือว่าวัสดุใหม่เนี่ยคุณค่าของมันเมื่อทำเสร็จแล้วนะคือบิดทองเรียบร้อยแล้วตกแต่งแล้วมันจะคุณค่าของมันในความงามเนี่ยมันจะเหมือนกันนะเราก็ไม่รู้เลยว่าไอ้วัสดุข้างในเนี่ยมันคือลักใช่ไหมหรือว่าเป็นวัสดุสมัยใหม่ดังนั้นความสำคัญมันอยู่ที่คุณค่าของความงามเมื่อทำสำเร็จแล้ว นะเมื่อเราติดลวดลายเสร็จ จากนั้นขั้นตอนต่อไปที่สำคัญก็คือการปิดทอง ปิดทองเพื่ออะไรปิดทองเพื่อให้ลวดลายนั้นมีความงดงามนะครับมีความงดงามการใช้ทองนั้นมีอยู่สองอย่างด้วยกันก็คือ มีทองคำแท้ๆนะครับทองคำเปลวแท้ๆกับปัจจุบันนี้มีทองที่เรียกว่าทองวิทยาศาสตร์นะครับทองวิทยาศาสตร์นั้นเกิดจากทองที่เขาทำด้วยกรรมวิธีวิทยาศาสตร์มาเป็นแผ่นๆแล้วเอามาตัด แต่ถ้าเป็นทองคำจริงๆเนี่ยเขาเอาทองจริงๆเลยเอามาตีแผ่ให้มันบางแล้วก็ตัดนะตัดด้วยมือนี่แหละ มูลค่าของมันปัจจุบันนี้อย่างที่ทราบว่าทองมันมีราคาสูงดังนั้นช่างบางคนเขาไม่มีกำลังที่จะใช้ทองคำแท้ๆก็ใช้ทองวิทยาศาสตร์แทนได้ อย่างนักศึกษาที่เรียนในปัจจุบันเนี่ยผมก็จะอนุญาตว่าถ้าเขามีทุนอยากจะใช้ทองจริงก็ใช้ถ้าเขาทุนน้อยจะใช้ทองวิทยาศาสตร์ก็เราก็ให้เขาทำราคาต่างกันเยอะนะครับถ้าทองคำแท้ๆปัจจุบันเนี้ยราคาตั้งแผ่นนึงก็7 บาทขึ้นไป นะหรือถึง10 กว่าบาทแต่ถ้าเป็นทองวิทยาศาสตร์แผ่นดูราคาไม่เกิน1 บาท นะ ถามว่าคุณค่าต่างกันไหมคุณค่าย่อมต่างกันนะเพียงแต่ว่า สีของทองปัจจุบันเนี้ยที่เขาทำด้วยทองวิทยาศาสตร์เนี่ยผมว่าเขาทำได้ดี เวลามองถ้าเราไม่ใช่ช่างเนี่ยบางทีมองแล้วเนี่ยมองไม่ออกนะครับว่าเป็นทองจริงหรือว่าเป็นทองวิทยาศาสตร์
ครับ
อย่างที่เวลาเรา พวกเราลองเดินมองดูสิแล้วแยกออกไหมว่าไหนเป็นทองจริงทองวิทยาศาสตร์จะมีมันมีทองทั้งสองประเภทนะฮะที่อยู่ปะปนกัน ปิดทองเสร็จ ที่จะให้เกิดความงามยิ่งขึ้นก็คือประดับด้วยพลอย หรือว่าถ้าจะเรียกให้ตรงของเราคือคริสตัล มันทำมาจากกระจกนะทำมาจากแก้วกระจกเอามาเจียระไนใช้วิธีทำด้วยคนทำด้วยเครื่องนะเป็นของที่มาจากทาง เช็กโกสโลวาเกียทางออสเตรียก็มี ถ้าของออสเตรียเนี่ยคือชวาลอฟกี้ราคาเดี๋ยวนี้สูงมากนะครับแต่ว่าที่ใช้เนี่ยก็จะใช้ของแถวแถวพวก สโลเช็กสโลวักพวก เดี๋ยวนี้จีนก็ทำจีนนี่ทำยิ่งถูกลงไปอีกแต่ว่าถ้าเป็นของจีนเนี่ยคุณค่าของมัน อยู่ได้ไม่เกิน10 ปีมันจะหมองได้ แล้วเราจะเรียกว่าเพชรตาบอด มันจะขุ่นแต่ถ้าใช้ของทางของเช็กเนี่ยของเช็กนั่นแหละมันยังอยู่ได้ถึง10 ปี หรือว่าถ้ามีทุนถ้าเราจะใช้ของคาวาลอฟกี้แล้วโอ้โหใช้20-30 ปีคุณค่าก็ยังดีอยู่ สมัยก่อนแรกๆผมทำมาก่อนเนี่ยมันมีแต่ของคาวาลอฟกี้มาขายอย่างเดียว นะเม็ดหนึ่งเนี่ยไม่ถึงบาทอะ ใช้มาจนกระทั่งต่อมาเม็ดนึงผมจะรุ่ง5 บาทใช้ไม่ไหวเราเลยต้องไปหาในส่วนอื่นก็คือใช้ของพวกสาธารณะเช็คเนี่ยผมก็ใช้ได้ แต่ถ้าเป็นของจีนผมจะไม่ใช้อ่ะเพราะว่าพวกนี้ มันจะเสื่อมเร็ว เมื่อเราติดเพชรเนี่ย เพชรหรือว่าพลอยเนี่ยเราจะติดในส่วนที่มันเป็นยอดมงกุฎยอดชฎานะครับส่วนที่เป็นลวดลายทั้งหมดก็จะเอาพลอยนั้นติดเพื่อความงดงามบางส่วนก็จะติดด้วยกระจกสีก็ได้หรือว่าปีกแมงทับก็ได้นะครับให้มันมีคุณค่าเพิ่มขึ้น เมื่อติดพลอยเสร็จต่อไปขั้นสุดท้ายก็คือเขียนหน้า คนที่จะเขียนหน้าโขนได้ดีต้องศึกษา สีและลักษณะหัวโขนต้องรู้ว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นเนี่ย ตัวสีกายของเขาเป็นสีอะไรมงกุฎแบบไหน ดังนั้นผู้ที่จะทำหัวโขนได้ดีก็ต้องมีความรู้นะครับรู้ในเรื่องรามเกียรติ์ รู้จักตัวละครในรามเกียรติ์นะว่าก็มีลักษณะอย่างไรถึงจะได้ทำไม่ผิด ตัวละครในรามเกียรติ์มีเป็นร้อยตัว แต่ละตัวไม่มีซ้ำกันเลยสักตัวเดียวนะครับด้วยความสามารถของครูบาอาจารย์โบราณเนี่ยคือมันแยกทั้งยักษ์ทั้งลิงบางทีหน้าเหมือนกันสีก็ต่างกัน บางครั้งหน้าเหมือนสีเหมือนมงกุฎก็ไม่เหมือนฉะนั้นหัวโขนเนี่ยเขาจะแยกได้ หลายหลายอย่างด้วยความผมว่าความชาญฉลาดของช่างเนี่ยช่างโบราณเขาเป็นคนคิด ถ้าจะถามว่าหัวโขนมีมาตั้งแต่ครั้งไหนนะครับ ถ้าเราดูจากบันทึกที่มีมาในสมัยอยุธยานะตอนกลางคือสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนี่ยอันนั้นมีระบุมาแล้วว่ามีการแสดง นาฏกรรมชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกว่าการแสดงหน้ากาก นะเราเรียกว่าโขนคือการแสดงสวมหน้ากากซึ่งมีในพิธีงานศพ ที่ราชทูตครบนั่นแหละส่วนใหญ่จะเป็นงาน แต่ว่าจริงๆแล้วมันยังมีอยู่ในสวนเทียนบานนะตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองในพิธีลบศักราชนะครับหรือว่าพิธีอินทราภิเษกก็มีการแต่งกาย เป็นเทวดาเป็นยักษ์เป็นวานรเป็นลิงเนี่ยเข้ามาอยู่ในขบวนแห่ทำพิธีอินทราภิเษก อินทราภิเษกก็คือเป็นพิธีที่พระอินทร์เนี่ยลงมาเสกให้พระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นกษัตริย์ราธิราช คือไม่มีใครเหนือกับพระมหากษัตริย์แล้วก็ต้องสมมุติ ทำเขาพระสุเมรุก่อขึ้นกลางเมืองนะครับสมมุติว่าเป็นเขาพระสุเมรุ แล้วก็พระอินทร์เนี่ยก็จะลงมาเสกให้ตัวพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นกษัตริย์ยิ่งกว่ากษัตริย์เรียกว่ากษัตริย์ราธิราช เพราะว่ารัชกาลที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททองเนี่ยท่านได้บัลลังก์มาเนี่ยโดยไม่ชอบธรรม คือท่านเป็นจากคนธรรมดา แล้วมาปราบดาภิเษกก็คือจัดการกับกษัตริย์องค์ก่อนแล้วก็ตัวเองก็ปราบดาภิเษกท่านจึงต้องการหาความชอบธรรมให้ตัวท่านเองนะครับโดยสร้างให้เหมือนกับสมมุติว่า เทวดาเนี่ยลงมาสถาปนาท่าน จึงเกิดพิธีอินทราภิเษกขึ้นในสมัยนั้น แล้วก็มีพิธีลบศักราชนะลบจากมหาศักราชอะไรพวกนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดนะดังนั้นผมไม่ทราบรายละเอียดคือท่านมาครองราชย์ยุคที่เลขของศักราชมันตรงกับเลขอะไรไม่รู้ซึ่งมันไม่เป็นมงคล ก็เลยเปลี่ยนศักราชนะ เปลี่ยนเพื่อให้ปีนั้นมันเป็นปีที่เป็นมงคล อันนั้นแหละมันมีการระบุแล้วฮะว่ามันมีพิธีว่าให้คนให้มหาดเล็กเนี่ยแต่งตัวเป็นเทวดาเป็นยักษ์เป็นวานรอะไรต่างๆก็พอที่จะเชื่อได้ว่าในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองก็น่าจะมีการแต่งกาย เป็นอสูรแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่อง ดังนั้นข้อสันนิษฐานก็คือว่าในยุคแรกๆของการที่จะมีการแต่งตัวเป็นยักษ์เป็นมารทำเป็นพิธีกรรม ยังไม่ได้แสดงเป็นเรื่องเป็นราวแต่การแสดงนั้นเนี่ยน่าจะมีมาในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ตามหลักฐานนะครับตามหลักฐานที่ราชทูตฝรั่งเศสเขียนเอาไว้ อันนี้หันมาจากความเชื่อออกไม่ใช่ความเชื่อสายข้อสันนิษฐานของคนเป็นช่างครับการจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ย มันต้องมีกระบวนการผ่านการทดลองที่ซับซ้อนมาเนี่ยจนกว่าสมมติอย่างเช่นหัวโขน กว่าหน้ากากถ้าเราเชื่อว่าเริ่มต้นจากการใส่หน้ากากอย่างเดียว เหมือนกับชนชาติที่อยู่ใกล้ๆประเทศเราทั้งอินโดก็ดีอินเดียเนี่ยพวกเนี้ยมันเป็นการแสดงที่ใส่หน้ากากทั้งนั้น นะ มันไม่ได้มีเครื่องยอดหรือว่าตกแต่งอย่างอื่นพวกนั้นนะเขาเอามาสวมทีหลังอย่างเช่นถ้าเราไปที่ชวาจะมีหน้ากากที่เป็นไม้นะครับทั้งตัวชวาเองทั้งบาหลีเองเนี่ยเขาใส่หน้ากากแล้วเขาก็ใส่มงกุฎต่างหากนะประกอบด้วยเป็นกระดาษบ้างเป็นหนังบ้างนะครับ ไทยเราเองอะผมสันนิษฐานว่าเริ่มต้นแรกๆก็น่าจะคล้ายกันอยู่แล้ว แต่ต่อมาเนี่ยเมื่อมันมีเรื่องรามเกียรติ์เรื่องการแสดงเนี่ยมากขึ้นเนี่ย การแต่งตัวนั้นมันมีต่างกันมาก จึงมีช่างเนี่ยคงจะคิดสร้างหน้ากากโขนเนี่ยให้มันมีสีมีมงกุฎที่มันต่างกันในนั้นก็จะดูทุลักทุเลนะใส่หน้ากากเอามงกุฎมาสวมเลยนะ ถ้าผมสันนิษฐานแล้วเนี่ยก็น่าจะมีมาตั้งแต่ พระเจ้าปราสาททองหรือว่าไม่ก่อนหน้านั้นก็คงไม่นานนะแล้วก็ค่อยๆคลี่คลายมา จนกระทั่งรูปแบบสมบูรณ์น่าจะเป็นยุคในสมัยอยุธยาตอนปลายประมาณสมัยสมเด็จพระเจ้าบรมโกศ ซึ่งสมัยพระเจ้าบรมโกศเป็นยุคทองของศิลปกรรมไทย ไม่ว่าศิลปกรรมด้านไหนๆนะครับจากหลักฐานที่ปรากฏเหลืออยู่ในปัจจุบันเนี่ยทั้ง ภาพจิตรกรรมฝาผนังเองนะครับทั้งงานศิลปกรรมเครื่องเงินเครื่องทองงานประดับมุกในต่างๆเนี่ย งานประดับมุกสมัยพระเจ้าบรมโกศ มีฉลุลายมุกอย่างนี้เป็นหน้ายักษ์เป็นหน้าลิงเป็นพญายักษ์และพญาลิงให้ถ้าอยากจะเห็นเนี่ยไปดูที่บานประตูมุกพระพุทธบาทสระบุรี พระพุทธบาทสระบุรีบานประตูมุกอันนั้นน่ะเป็นบานประตูมุกที่สร้างมาสมัยพระเจ้าบรมโกศแล้วก็เกิดไฟไหม้ แล้วรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยท่านมาทำถอดแบบเลียนแบบแต่ก็เพราะว่าบางบานเนี่ยก็จะเป็นยุคสมัยพระเจ้าบรม ฝีมือสูงมากครับ ถ้าใครบางทีเราไปเห็นจากที่อื่นเราว่ายอดเยี่ยมแล้วเนี่ยนะแต่ด้วยความเราเป็นช่างเวลาไปดูบานประตูมุกพระพุทธบาทผมเห็นที่อะไรแล้ว ขนลุกดูแล้วอยู่ดูไม่ได้นานถูกพลังครูมันกดดันดูแล้วผมต้องหนีออกมาเพราะฝีมือสูงจนนั้น ช่อลายเนี่ยมันออกมาเป็นภาพเป็นตัวยักษ์เป็นตัวลิง แล้วเส้นที่ฉลุมุกเนี่ย เส้นบางเท่ากับเส้นผม มีนะฮะเป็นตัวยักษ์มีพงคตมีตัวยักษ์ตัวลิงฉะนั้นในสมัยพระบรมโกศเนี่ยถือว่ามันเริ่มมันสมบูรณ์ในเรื่องของงานศิลปะไทยนะดังนั้นศีรษะโขนหน้าโขนเนี่ยในยุคนั้นก็น่าจะ เริ่มสมบูรณ์มากขึ้นจนกระทั่งพอถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่งท่านทรงพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็มีการแสดงแล้วเนี่ยทุกอย่างมันมีพร้อมมาหมด ถ้าเราถามว่าหัวโขนที่เก่าที่สุดที่มีปรากฏที่ยังเหลืออยู่ในประเทศไทยนะครับมีอยู่ที่ใด อยู่ที่ตำหนักปลายเนินของสมเด็จกรมพระยานฤทธิ์คือที่คลองเตยนะครับบางคนก็เรียกว่าวังคลองเตย ปีหนึ่งเปิดครั้งเดียววันที่ 28 เมษายนเป็นวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานฤทธิ์นะเขาเปิดครั้งเดียวอยู่นี่ผมต้องลงทะเบียนเข้าไปขอเข้าชมนะก็ก่อนไม่ต้องเลยผมพานักเรียนที่เขาได้ทุนกรมพระยานฤทธิ์ไปนะเราก็ไปกับเด็กเขามีโอกาสไปดูปีนึงเปิดครั้งเดียวที่นั่นมีหัวโขนครั้งสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เก่ากว่าในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินะครับ ในพิพิธภัณฑ์พระนครนี้หัวโขนยังเก่าสุดไม่เกินรัชกาลที่ 4รัชกาลที่ 4ที่ 5ที่ 6แล้วก็ ลดเรื่อยลงมาแต่ที่ตำหนักไพเนินนั้นเก่า น่าจะถึงสมัยต้นกรุงประมาณรัชกาลที่ 2รัชกาลที่ 3เนี่ย อันนี้ถ้าถามว่าทำไมทราบ มันก็ความรู้สึกของเราด้วยความเป็นช่างนะครับเราพอที่จะ มันมีเอกลักษณ์ของช่างแต่ละยุคแต่ละสมัย เราก็จะมาเทียบเคียงของในลักษณะของงานได้ ดังนั้นถ้าถามว่าหัวโขนที่เหลืออยู่ปัจจุบันเนี่ยเก่าที่สุดที่ไหนก็คือตำหนักปลายเนินของสมเด็จพระนารายณ์ แต่ถ้ามีโอกาสนะครับก็ลองหรือไม่ก็ถ้าจะศึกษาดู ลองเข้าไปใน Google ดูก็ได้ว่า งานศิลปะวัตถุในตำหนักปลายเนินนะครับน่าจะมีรูปศีรษะตัวพวกนี้นะครับเข้าไปเลย